ผมบอกแล้วไงว่าผมติดธุระ ถ้าวันนี้ผมไม่สามารถเซ็นสัญญาขายสินค้าชิ้นนี้ไป คุณจะให้ผมเอาสินค้าชุดนี้ไปขายให้ใคร
ฮัลโหลหลง มีอะไรหรือเปล่า
พี่เคติดธุระอยู่หรือเปล่าครับ พอดีผมมีนัดเซ็นสัญญากับลูกค้ารายหนึ่ง เดี๋ยวพี่ไปเป็นเพื่อนผมหน่อยนะ มีอะไรผมจะได้ปรึกษาพี่ด้วย
ได้สิ พี่ว่างอยู่พอดีเลย ถ้างั้นเดี๋ยวลงมารับพี่ที่บริษัทนะ
ได้ครับได้ครับ งั้นผมไปตอนนี้เลย พี่รอผมแป๊บหนึ่งนะ
โอเค ได้ได้เดี๋ยวเจอกันนะ
คุณหลงคุณเคว่าไงครับราคาที่ผมเสนอให้เป็นไงบ้างพอใจกับข้อเสนอที่ผมให้ไหมครับ
พี่เคว่าไงครับ
พี่ว่ามันดีมากเลยนะหลง ยังไงหลงก็รีบเซ็นเถอะ ถ้าหลุดมือไปเนี่ยเสียดายแย่เลยนะ
ถ้าพี่เคพูดแบบนี้ งั้นผมเซ็นเลยนะครับ
สัญญาก็เซ็นเสร็จแล้วยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะครับ
ยินดีเช่นกันครับ
เออคุณหลงคุณเคงั้นคืนนี้เรามาดื่มฉลองกันสักหน่อยนะครับ
มันจะดีเหรอครับ
ดีสิถือว่าให้เกียรติผมแล้วกัน
อืม ถ้างั้นก็ได้เลย ผมกับหลงเนี่ยก็ไม่ได้ดื่มด้วยกันนานละใช่ไหมหลง
ใช่ครับ
โอเคงั้นคืนนี้เต็มที่เลยนะครับ
ได้เลยครับ
ได้ครับ
ดึกป่านนี้แล้วพี่ยังจะกล้ากลับบ้านอีกเหรอ หืม นี่พี่ไปดื่มมาอีกแล้วเหรอเนี่ย พี่ดื่มแบบนี้ทุกวัน แล้วหนูจะฝากชีวิตกับพี่ไว้ได้ยังไง
ที่ผมดื่ม เพราะว่าผมไปคุยธุรกิจกับลูกค้า
พี่อย่าเอาธุรกิจมาอ้างเลยเลย วันนี้วันเกิดหนู พี่ลืมไปแล้วเหรอ สามีอะไรลืมวันเกิดภรรยาของตัวเอง
ผมบอกแล้วไงว่าผมติดธุระ ถ้าวันนี้ผมไม่สามารถเซ็นสัญญาขายสินค้าชิ้นนี้ไป คุณจะให้ผมเอาสินค้าชุดนี้ไปขายให้ใคร ผมขอโทษนะ ที่ไม่มีเวลาพาคุณไปฉลองวันเกิด แต่งานของผมมันก็สำคัญเหมือนกันนะ
งานสำคัญ ลูกค้าสำคัญ สัญญาก็สำคัญ งั้นพี่ก็อยู่กับงานของพี่ไปเถอะ ไม่ต้องมาอยู่กับหนู
เกิดเป็นคนนี่มันเหนื่อยจริงๆเลยนะครับพี่เค
เป็นอะไรอีกแล้วหลง
พี่คิดว่าผมออกจากบ้านทำงานทุกวันมันสบายไหมครับ ต้องวิ่งไปหาลูกค้าคนนั้นทีคนนี้ที กลับถึงบ้าน ยังเจอเมียต่อว่าอีก เกิดเป็นผู้ชายนี่มันเหนื่อยจริงๆเลยนะครับ
นายพูดแบบนี้หมายความว่าไงหลง
ก็เมื่อคืนเราไปฉลองกันไง ผมกลับดึกไปหน่อย เลยไม่ได้ไปฉลองวันเกิดกับเมีย เขาเลยชวนผมทะเลาะใหญ่เลย วันเกิดก็มีทุกปี ฉลองปีหน้าจะเป็นอะไรไป ถ้าเมื่อวานผมไม่สามารถเซ็นสัญญากับคุณอู๊ด แล้วสินค้าของผมจะทำยังไง
หลง นายออกมาทำงานข้างนอก นายคิดว่านายเหนื่อยแล้วเหรอ นายก็ต้องคิดถึงหัวอกคนที่อยู่ในบ้านด้วย นายคิดว่าเขาทำงานบ้านไม่เหนื่อยบ้างหรือไง นายจะต้องเลี้ยงลูก ทำกับข้าว กวาดพื้น ถูพื้น ซักผ้า งานบ้านทุกอย่างเขาก็เป็นคนทำหมด นายต้องดูแลพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายอีก นายออกมาทำงานนอกบ้าน นายก็ต้องคิดถึงความลำบากของเมียที่อยู่ในบ้านด้วย เมียคือช้างเท้าหลังของเรา ถ้านายไม่มีเขา นายก็ไม่มีวันนี้หรอก หลง ส่วนวันเกิดก็มีแค่ปีละครั้ง นายลืมฉลองกับเขาได้ยังไง พี่จำได้ว่าตอนที่นายแต่งงาน นายก็ไม่ได้ให้แหวนเขาไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ฐานะนายก็ดีขึ้นเยอะแล้ว นายก็ควรซื้อแหวนดีๆให้เขาสักวง เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้เขานะ
สิ่งที่พี่เคพูดผมเข้าใจแล้ว ผมจะลืมไปได้ไง นี่ แหวนแต่งงาน ผมซื้อมาแล้ว ของขวัญให้เขาไง
ดีมากน้องชาย ทำแบบเนี้ยถูกต้องแล้ว
จริงๆผมก็อยากทำให้เขาทุกอย่างนะครับ แต่ผมไม่ใช่คนโรแมนติก ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง อีกอย่างที่ผมทำงานหนักอยู่นอกบ้าน ก็เพื่ออยากให้เขามีชีวิตที่สุขสบาย แต่บางที ผมก็ลืมคิดไปจริงๆ ว่าเขาเองก็ลำบากเหมือนกัน ที่ต้องดูแลทุกอย่างภายในบ้านของเรา
หลง นายคิดได้ก็ดีแล้ว นายรีบกลับไปง้อเมียนายนะ
ครับ อัน ที่จริงหลายปีมานี้ ผมเองก็รู้ว่าคุณอยู่บ้านก็ลำบากเหมือนกัน ต้องทำทุกอย่างภายในบ้านเองคนเดียว ตอนแต่งงานพี่ก็ไม่ได้ให้แหวนเพชร แต่ตอนนี้ผมสามารถซื้อให้คุณได้แล้วนะ อันชอบไหม ผมรักคุณนะ